ประตูที่กูฝันมันคือจั่งทางเข้าเมืองลับแลแท้ว่าซั้น
โอ้โธ่ งวดนี้เจอแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
โค้งสุดท้ายของหันก็บ่เห็น
บ่เห็นบ่ได้ทำคลิปเลยบ่หัน
โค้งสุดท้ายจักเป็นจังไดแต่จะจังหวัดไป
เออบ่ได้มาตามตรงสุดท้าย
เกี่ยวงานทงมาจักเรานอนบ่ทันหูเมื่อยอยู่พี่น้อง
ไปใส่ลูกค่อยไปพ่อผี
หึ
ฮะ
ไปจังไดก็ไปพ่อผีสิ
ฝันวัดดิ
ตามแนวทางน้องไผ่ครับผมเนาะ
ครับฝันจังไหนลูกว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
ฝันว่า อั่น ไปนอนอยู่นา
อืม
ไปนอนอยู่นาบัดนี้ อั่น
ไปกับไผลูกไปนอนหน้านี่
ไปกับ อั่น ในความฝันมันไปกับยาย
อืม
อืม
ไปกับยายเฒ่า
อืม
ไปบัดนี้เลาชวนไปเก็บเห็ดอยู่ป่า
ชวนไปเก็บเห็ดอยู่ป่า
อืม
แม่น
เดี๋ยวเช้านะเออ
บัดนี้ไป ไปย่างเข้าไปในป่า ผัดพากันแยกทางกันไป
เออ
แยกทางผมไปทางหนึ่งเลาไปทางหนึ่ง
เออแยกทางกันไป แยกทางกันไปหาเห็ดวะเถอะ
แยกทางกันไป
อืม
ผมไปพ้อ เขาเอิ้นต้นหยังวะ
อืม
ต้นคือจั่งต้นนี้ล่ะ แต่ว่ามันใหญ่
อ๋อ
เออ
มันใหญ่อีหลี
ต้นไม้
ต้นไม้มันใหญ่
โอ้ต้นไม้ไง
เออ
นี่ต้นนี้
อืมโอ้ต้นคำสาเนี่ยโอ้บัก
มันใหญ่
บักคำสาใหญ่ๆบักสามสี่คนกอบบ่หุ่มมันบ่ลูก
ครับ
โอ
บัดนี้มันเป็นอั่น
้
มันคือจั่ง อั่น เป็นประตูนี่แหมสองฝั่ง
อืม
มันเป็นใหญ่ต้นนี้หนึ่ง แล้วก็มาต้นนี้หนึ่ง
โอ้
เถาวัลย์มันโค้ง คือจั่งประตูนี่
โอ้คือแบบซุ้มประตู
เป็น เป็นซุ้มประตูทางเข้าไปจั่งซี้
อืมคันเฮาไปเฮาย่างลอดเข้าไปหันมาทำไม
แม่น
อืมอืมย่างลอดเข้าไปในหันได้เข้าไปบ่ลูก
แม่น ย่างเข้าไปอยู่ จักไปเฮ็ดทรงใดจั่งย่างเข้าไป
เออ
บัดนี้ ผมตื่นขึ้นมาแม่นบ่ ผมเลยว่า มื้อเช้านี้ล่ะ ตื่นตื่นขึ้นมา
เออ
ประตูที่กูฝันมันคือจั่งทางเข้าเมืองลับแลแท้ว่าซั้น
โอ้โธ่คล้ายๆทางเขาเมืองลับแล
แม่น
อ๋อ
แต่กี้มันเป็นตำนาน
อ๋อ
บัดนี้ในความฝัน
เออ
จักเป็นจั่งใดบุ อ้าปากค้างย่างเข้าไป
อ๋อ
ย่างเข้าไปบัดไปเห็น อั่น เป็น เป็นเรือน เรือนเก่า
โอ้
นี่คือจั่งกุฏิปู่นี่
โอ้ผ่านเข้าไปเข้าประตูแล้วมีเรือนมีหยัง
มีเรือนเป็นหมู่บ้านสมัยแต่กี้
โอ้ เออเออ
เรียงกันไปเลย
เออเรียงกันหลายเป็นหมู่บ้านหลายหลังติ
หลายหลัง
อืม
งวกไปทางนั้นก็เห็นเขาตำข้าว งวกไปทางพี้ก็เห็นเขา อั่น
ตำ
เลี้ยงช้าง
โอ้เออ
ไปเห็นผู้ชายดอก ใส่ชุด ใส่โจงกระเบน
โอ้ปลากระเตี้ยวหั่นน่ะ
เออ
อืม
เออ
ใส่โจงกระเบน
เออ
บ่ บ่ใส่เสื้อ
เออ
ผิวคล้ำ สูง
โอ
สูง้ยาว บ่อ้วน จ่อย
เออบ้านเฮาเอิ้นว่าผ้าเหน็บกระเตี้ยว
แบกช้างมา
แบกช้างมาโอ้คนแบกช้าง
โอ้
ปาดโธ่
อืม
ฮะ
จังเขาแซ่บอะ
แปลกคักบ่
เออ
แบกช้างมาน่ะ
ที่จริงคนขี่ช้าง
เออ
แม่น
อ่ะ
อันนี้ช้างขี่คน โอ้
โอ้ผู้ชายแบกสร้าง
จักแบกมาแต่ไส
อืม
จักแบกมาแต่ไส
เออ
บัดนี้ อั่น เลยหันหลังไปเบิ่งแม่นบ่ เขา อั่น กายไปน่ะ
เออ
หันหลังไปเบิ่งพัด อั่น หายเข้าไปในประตู
โอ้
ไอ้ยะ
โอ้แบกสร้างหาย
หายเข้าไปในประตู
ย่างหายย่างเข้าไปในประตู
แม่นย่างเข้าไปในกู คือย่างออกจาก อั่น เมืองของเขา
เออ
อ่ะ
เออ
ย่างไปโลกมนุษย์หั้นนะ
อื
เออ
ม
บัดบ่ทันโดนหลั่งมาอีก ถือช้างมานำ
เอา
เอาดึงโซ่
โอ้
อ่ะ
ลากไป
โอ้จูงช้างมา
จูงช้างลากออกประตู
โอ้
ตัวที่สามมันใหญ่
หือ
อืม
สามสิบกว่าคนพู้นเอา
โอ
อ่า
้
ดึงโซ่บักใหญ่ใหญ่ครวกครากครวกครากมา
เออ
เออ
ใหญ่ อู้ย
อืมสร้างไงขนาด
อืม
ใหญ่กกบกพู้น
บ่ล้มประตูติลูก
อืม
บ่ล้ม
โอ้ต้องได้ดึงออก
ดึงออก
อืม
อืม
มันใหญ่
เออ
อ่า
ลากสร้างมาจิ
อืม
สร้างสามตัว
สามตัว
อืม
อืม
บัดนี้ คนที่ลากไปนี่บ่เห็นผมแต่ว่าเห็นแม่หญิงผู้หนึ่ง
อืม
อืม
เฒ่าเฒ่าดอก นุ่งซิ่นมา เคี้ยวหมากมาพร้อมเดะ
อืม เออ
อืม
พายกะต่ามานำ
หึ
พายกะต่ามานำ เอาเสียมสัก
อืม
บัดนี้เอาผ้าคลุมหัว
อืม
ผ่าขอมหัว
ผ้าคลุมหัวแล้วก็ย่างมา ว่าเอ้า มึงมาได้จั่งใดว่าซั้น
อืม
โอ้มาท่วงบักลา
ถามผม
บอกว่าต้องไพ่น่ะ
อืม
ครับ เอ้า มึงมาได้จั่งใดว่าซั้น เอ้า
อืม
ผมบ่รู้แหล้วผมย่างเข้ามาโลด อ้าว ว่าซั้นเนาะ
อืม
อืม
มึงเข้ามาได้จั่งใดนี่ นั่นเด้ว่าซั้น
อืม
ว่าแม่งบัดนี้
อืม
เขาเจ้าว่าแม่นบ่
อืม
บัดนี้ผมเลยว่า อั่น ทางกลับ อั่น ทางออกอยู่ไสว่าซั้น
อืม
อืม
ผมสิกลับไปหายายหั้นนะ ห่าลางเที่ย อั่น ยายหาบ่เห็น
โอ้
มึงหันหลังไปว่าซั้น หันหลังไปมึงย่างออกไปเลย
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นนั่น ก่อนผมสิกลับเพิ่นเลยเอาปลาให้
โอ
อื้ ม
ปลาสองตัว
อืม
อืม
อืม ปลา
เอาปลาสองตัวให้
ปลาหยังลูกเอามาให้
จักมันชื่อบ่ออก มันเป็น เป็นคล้ายคล้ายคือจั่ง อั่น ปลานิลนี่แหม
อืม
อืม
ปลานิลแต่ว่าหางมันยาว
โอ
เออ้
หางมันยาวแล้วหางมันนั่นเป็นคือจั่ง อั่น
อืม
หาง อั่น พญานาคหางมังกรนี่แหม
โอ
อ
มัน้เป็นืเส้นยาวยาวแล้วมันเป็นฝอย
ม
อืม
อืม
สีขาวเดะ
เป็น
อืม
เป็นเส้นยาวๆเป็นฝอยอยู่ปลายหาง
แม่น เป็น
อืม
สีเผือก สีขาว
อืม
เออๆ
มาให้สองตัว
อ่ะก่อนกลับบ้าน
ผม ก่อนกลับบ้านย่างกลับเข้าไป
เออ
พอหายไปในกระปู อั่น ผมย่างเข้าไปใน อั่น ประตูฟึบ
อืม
สะดือตื่นเลย
โอ
โอ้
้ อืม
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ตอนตอนออกจากประตูม่าน
ออกออกจากประตู
คนละปลาให้สองตัว
อืม
เอาปลาให้สองตัว
แต่ว่าตอนแรกนะเขาแบกสร้างให้เบิ้ง
แบกช้าง
อืม
ไอ้ยะ
ผู้แรกมาแบกช้าง ผู้ที่สองก็ดึง
อืม
เป็นช้างธรรมดานี่ล่ะ
อืม
แต่ผู้ที่สามน่ะมันใหญ่ช้างใหญ่
อื
เออ
ม
มันสิช้างตัวที่สามมันนั่นเป็นลายดอกบัวอยู่หน้าผากมันน่ะ
อืม
โอ้
ลายโค้งมาจั่งซี้ ประจบกันอยู่นี่ อยู่งวง
อืม
แต่ว่าอันเพิ่นเอาปลาให้บักหลายสองตัว
เอาสองตัว
อืม
อืม อืม
สร้างสามตัว
ปลาให้สองตัว
อืม
สร้างสามตัว
คนดึงสร้างคนแบกสร้างคนขี่สร้างสร้างขี่คน
อืม อืม
สร้างขี้คนหน่อย
เออ โอ้
บักหลายตีเป็นตัวใดก่อน
จักผมก็บ่รู้
จะว่าจะว่าฟังเหรอ แปดสองนี่มาแน่นอนแหละพี่น้องปลาสองตัวนี่โค้งสุดท้าย
เออ ปลาสองตัวนี่มันแปดสองอยู่แล้ว
เออ
ปลาหางยาวๆมันก็เลขแปดอยู่แล้วเนาะ
อืม
อืมขั้นเขียนเลขไทยวะมันเป็นคือแบบอย่าง
แปดสองเจ็ดสองเนาะ
อืม ครับ
เจ็ดสอง
แล้วก็สิจังสันตัวแปดเจ็ดสองตัวเนาะมีหยัง
เออ สร้างเลยดิ
อือฮะ
สร้างสามตัวเลยดิ
เอาสร้างครับตัวกับสี่เก้าสามมันตัว
เออ
แปดเจ็ดสองกับเก้าสามแล้วเนาะ เออ อืม ขั้น
พี่น้องตีช่วยกัน
เออ เอาขั้นแรกกับ แปดเจ็ดสองไปอืมนี่เจ็ดสองแปด นี่แปดสองเจ็ด
อยู่นี่ละ
เออเอา
แปดเจ็ดสองสองแปดเจ็ดแปดอยู่นี่ดิ
เพราะว่าปลาสองตัวเนาะ เอาแปดเจ็ดสองละก่อน
อย่าลืมเก้าสองนะพี่น้อง
เออเก้าสาม
เก้าสามไหม
เก้าสามสร้างสามตัว
เก้าสามกลับหัวเป็นหกสามเลยน้ำแน่
เออ เออก็เอากลับไปรวด อืม
อืม
อืม เพราะว่าต้องไฟกับตีเรียกว่าเป็น
แม่น
อ่าก็ได้ตีเอา
ฟันได้อย่างเดียวพี่น้อง
อืมฟันได้อย่างเดียว อืม
ผู้ใดจีเป็นแม่นเราตีใส่กัน
แต่ที่ได้ได้คือได้ปลา มันบลูก
ได้ปลา
ได้ปลาสองตัว อืม
บ่แปดสองกับเจ็ดสองล่ะ
เออ
แน่นอนล่ะ
นะฮะอืม
แต่ว่าในความฝันนั้นทางเขามันเป็นตาย้าน
เออทางเขาเป็นซุ้มประตู
เป็นซุ้มประตูเป็นตาย้าน
อืมเป็นในย่ามันมีปกคุ้มด้วยอะไรไหม
กกกกเรียงกันอยู่ซี้แต่ว่ามันมาอยู่ซื่อนี่แม่นบ่บัดเถาวัลย์มันเกื้อย
เออคล้ายๆกับตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นซุ้มเหมือนกันสิ
แม่นเป็นซุ้มกัน
โอ้
เถาวัลย์มันก็เกื้อยโค้งเฮ็ดเป็นประตู
เออเออ ตั้งแต่อยู่ข้างนอกนี่เดี๋ยวไปแค่เห็นเห็นแค่ซุ้มประตู
เห็นแค่ซุ้มประตู
แต่ว่าเข้าไปข้างในปุ๊บเป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งเลย
แม่น
โอ
อืม้
แต่ว่าอยู่ในแต่ว่าอยู่ในโลกเราน่ะ มันบ่มีหยัง มันเป็นป่าซื่อซื่อ
โอ
แต่ว่ามันเป็น
้
อั่น ทางเส้นน้อยน้อยเป็นแปลนดอกเข้าไป
เออเออ
บอกลาไปหาเห็ดจี
หาเห็ด
หาเห็ดได้ยางไปพอทางนั้น
แม่น
ก็เลยยางเขาไปในหันแล้วจี เพิ่นถามว่ามาได้จังไดจี
มาได้จั่งใด
ตียังไงล่ะ
อ๋อนี่เด้
คือกันวะ หาเก้าสามสี่
อ๋อผู้ชายไหม
เออ
เออ
โอ
ผู้ชาย้ลากสร้างไหม
สี่
ที่ชอบผู้ชายพร้อมเด้
โอ
โอ้้
สร้างขี้ผู้ใส่
สร้างขี้ข้อผู้ใส่
อ่า
โอ้
จะบ่มีผู้
เออ
หาแน่บ่
แต่เออมีกะสิมีอยู่เดี๋ยว
เอาลากไปลากมาก็สิบ่มีหาบ่
เออ
เออห้าเก้าสามเนาะ
เออ
อืม เอา
สามตัวด้วยไปยัง
เออเอา
อืม
กันไว้กันไว้ซะนะ
เดี๋ยวก็พอ
เก้าหากันสร้างที่ผู้ชาย
นั่น
อืม
เห็นบ่สั่น
สามเก้าห้าห้าเก้าสามนี่นี่ละ
เออ
เออตัว
เอา เอาอันอันปลานี่มัน ปลาสองตัว
ปลาสองตัวมันอ่า
เออ
ก็แปดสอง
อ่าแบบสอง
อ่าปลาสองตัวนี้แปดสองอยู่แล้ว
เจ็ดสอง
อืม
อืม
อืมเอาแห่งว่ากันไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
เออ
อ่า
เอา
หลาย
เออเออใส่ตีตัว
ซอยกันตี อ่า อ่าตีเอา
เอา
อ่า
พี่น้อง เอฟ ซี เอาประกาศถือ
อ่าเอา
จับหัวไว้พร้อมพี่น้อง
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าน้องไผ่นะครับเนาะ
รูปแบบแนวทาง น้องไผ่
อ่าครับผม
สัปเหร่อน้อยครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี งวดนี้มาเต็ม
อืม
ตีเป็นแม่นลองพิจารณาเบิ่งมันสิตรงใจจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่
ครับผม อ่า ทางทีมงานก็ตีออกมาให้ได้ซ้ำนี้เพราะว่าน้องไผ่ตีเลขว่าเป็น
แม่นฝันได้อย่างเดียว
ได้แตาฝันซื่อๆเนาะ คนขี่สร้างโอ้สร้างขี่คน อ่าสร้างยางอยู่ของล่างคนอยู่ตรงเครื่อง
อืม
สามตัวมันก็มีอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อ่ามีสามมีหกสามมีเก้าสามนะครับที่ผมตัดออกมานะครับเนาะส่วนได้ปลามาสองตัวนี่คือ ขั้นตีตีสองตัวก็มันได้แค่สองตัวดิ
แม่น
มันอาจจะเป็นแปดสองก็ได้
อืมรถแปดสองกับเจ็ดสองแหละเอ้า
เออ เออเขาก็เลยว่าเอาคามันปลาเป็นเจ็ดเป็นแปด ก็เลยนำเข้าไปครับที่แปดเจ็ดสองตัดเอาครับที่ผม
อ่า
ห้าเก้าสาม นะครับเด้อเก้าสามหกสามครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณขอบคุณของใครครับพี่น้อง เอฟ ซีครับฝากไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
เอาโชคอามาน้ำกันสมิแล้วว่า
ครับอ่าสุขๆมันมาลำๆด้วยเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม